จากวิกฤตเศรษฐกิจโควิดแบบนี้นะคะ เศรษฐกิจเนี่ยโอ้โหซบเซาเป็นอย่างมาก ล่าสุดค่ะเป็นหนุ่มวิศวกรไฟฟ้าเนี่ยเขาผันตัวมาทำการเกษตรเหมือนกัน แต่เขาปลูกกล้วยด่างขายนะคะ แล้วก็มีระบบสั่งการผ่านสมาร์ทโฟนด้วยนะคะไฮเทคมาก ตอนนี้สร้างรายได้หลักแสนบาทเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยคุณผู้ชมพามาดูวิธีการปรับตัวสู้พิษเศรษฐกิจจากโควิด -19 กันสักหน่อย พิกัดอยู่ที่อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ ไปเจอกับนายนฤชาทวีพันธ์ค่ะ อายุ 42 ปีนะคะ เป็นชาวตำบลโคกมะม่วง อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเขาเป็นหนุ่มวิศวกรไฟฟ้าโรงงาน ผันตัวมาทำการเกษตร ปลูกกล้วยด่างขายดีกว่า หลังจากเขาตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดที่บุรีรัมย์แห่งนี้แหละค่ะ เหตุผลที่เลือกปลูกกล้วยด่างขายเนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากความชอบส่วนตัวคุณผู้ชม คือตอนแรกเนี่ยคิดที่จะปลูกไว้ประดับบ้านอย่างเดียวนะ แต่ว่าปลูกไปปลูกมาเอ้ากลับมีผู้คนเนี่ยมาทักเยอะสนใจก็แยะ สอบถามมาเยอะมากค่ะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ เขาก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า ตัดสินใจปลูกเพื่อขายบ้าง ทั้งหมดเนี่ยเขาปลูกไว้ 10 สายพันธุ์คุณผู้ชมจำนวนกว่า 30 ต้น โดยที่สวนของเขานะคะ จะปลูกสายพันธุ์ฟลอริด้าเป็นหลักค่ะ เพราะว่ามีความนิยมในท้องตลาดสูงนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีสายพันธุ์แดงอินโดด้วย แล้วก็มีกล้วยน้ำว้าด่างแบบนี้อีกด้วยค่ะ เรามาดูราคากันสักหน่อยนะคะทำไมถึงทำรายได้หลักแสนแบบนี้ เพราะว่าเขาขายราคาตั้งแต่หลักหมื่นเลยละค่ะ ไปจนถึงหลักแสนบาทก็มี โดยเฉพาะในช่วงนี้คุณผู้ชมคะกระแสของต้นไม้อย่างที่ทราบกันดีนะคะกำลังเป็นที่นิยมสูงมาก โดยเฉพาะต้นไม้ด่างอะค่ะ เพราะว่าการดูแลเนี่ยไม่ค่อยยาก ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะ ก็สามารถที่จะดูแลแล้วก็สร้างเงินแสนให้เราได้แล้ว โดยหลักการทำการเกษตรของเขายึดหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ โดยเขาได้นำเทคโนโลยีพลังงานทดแทนเนี่ยเข้ามาใช้ในสวนของเขาเลย ประยุกต์เต็มที่เลย พัฒนาให้เป็นสวนเกษตรอัจฉริยะ ที่ให้พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ควบคุมการรดน้ำด้วยระบบสมาร์ทโฟน สั่งการทางไกลได้ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยต้องการเป็นตัวอย่างให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ด้วย ที่สนใจในการทำสวนเกษตรแบบอัจฉริยะแบบนี้เนี่ยค่ะ พร้อมเปิดโอกาสให้บุคคลที่สนใจเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้เลยค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตาม